ชุดคำสั่งที่คุณต้องหยิบใช้ในทุกๆวันคือคำที่ครูพูดมาทั้งหมดนะฮะเพื่อไปเปลี่ยนชีวิตคุณคุณไปหัดพูดค่ะแล้วเวลาคุณเปิดกระเป๋าตังค์นะรู้สึกเลยทุกครั้งที่ฉันจ่ายออกไปเงินฉันจะไหลเข้ามา ฉันทำมาหากินสุจริตยิ่งฉันซื่อสัตย์สุจริตมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองฉันหยิบจับอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆประตูทางการเงินของฉันได้เปิดขึ้นแล้วตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นเป็นต้นไปฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนรวยฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นเศรษฐีฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนเหลือกินเหลือเก็บ คำสั่งพวกนี้เป็นคำสั่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวแต่คุณต้องรู้สึกไม่ใช่แค่รู้สึกอย่างเดียวแต่คุณต้องอินฮะไม่ว่าคุณจะเจอเงินหนึ่งบาทหนึ่งสลึงสองบาทหรือเงินในบัญชีคุณมีเท่าไหร่คุณต้องรู้สึกปิติสุขและเห็นมันด้วยตาทิพย์ข้างในของคุณว่ามันเพิ่มพูนทวีคูณได้เทคนิคคือเอาแบงก์กาโม่มาใส่แต่ให้รู้สึกว่ามันเป็นแบงก์จริงค่ะคุณใส่แบบนั้นไปเรื่อยคุณเชื่อไหมคะ